สวัสดีครับ สำหรับใครที่มีอาการปวดคอปวดไหล่ที่เกิดจาก office syndrome หรือว่าคอยืดคอยาว เกิดจากอาการนั่งหลังค่อม งอตัว หรือว่าเกิดจากภาวะกระดูกเสื่อม วันนี้เราจะมาสอนการกดจุดยืด เพื่อให้คลายกล้ามเนื้อตรงนี้กันนะครับ ไปดูเลยครับ วิธีที่1นะครับก็คือ ติ่งหูกระดิกหัวไหล่ ติ่งหูกระดิกหัวไหล่นี้ก็คือสำหรับคนที่ปวดช่วงก้านคอตรงนี้นะครับ ก้านคอตรงนี้ ให้ สมมติผมปวดข้างขวาให้เอาไหล่ซ้าย ไหล่ขวาดันลง และหันคอไปตรงข้ามกับที่ปวดนะครับ ค่อยๆดันครับห้ามเอาไหล่ขึ้นอย่างนี้เพื่อจะเอาไปติดอย่างนี้นะครับ ค่อยๆดันคอไป ให้รู้สึกว่าช่วงนี้ตึง ไหล่ด้านนี้ก็กดลงครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าตึงไม่พอเอามือช่วยได้ครับ ค่อยๆ ค้างไว้สักประมาณ 10-20 วิครับ ข้างต่อไปครับ ถ้ามันลงไปไม่ได้ไม่ต้องฝืนนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ วิธีที่2ครับคือแหงนหน้าคางยื่นก็คือเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ปวดช่วงคอช่วงเหนียงพวกแก ตรงนี้เลย มีอยู่2 step ด้วยกัน ก็คือ step ที่1เงยแหงนหน้าขึ้นไปตรงๆไม่ต้องแอน พอเราทำแค่คอ ให้แหงนหน้าไปตรงตัวอยู่เฉยๆ step ที่2ให้เอาคางยื่นออกไปตามชื่อท่าครับ หน้าคางยื่น ทำ 15-20 วินาที 3-5 ครั้งครับหรือว่าทำจนกว่าอาการปวดของ คอเนี่ยจะหายไปจะทำด้านข้างให้ดู step ที่1 2ถ้าแหงนหน้าเฉยๆจะรู้สึกตึงแค่ช่วงนี้แต่ถ้าเกิดยื่นคางด้วยจะตึงทั้งหมดสามารถทำให้คลายได้ครับ ถ้าวิธีที่3นะครับก็คือก้มหน้าคางแตะอกวิธีนี้ก็เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรค office syndrome ครับปวดหลังคอ ปวดตรงนี้ครับประมาณหลังคอช่วงหลังคอจนถึงกลางหลัง ผู้ป่วยที่เป็นอย่างนี้นานๆไม่แก้ไม่รักษามันจะเรื้อรังแล้วก็จะทำให้กระดูกคอยืด ทำให้เกิดความรำคาญหรือว่าแบบ ไปนานๆเราจะก้มคอแบบนี้ไม่ได้ครับใช้ชีวิตลำบากจริงครับ การก้มอะไรไม่ได้อย่างนี้ วิธีแก้นะครับ2 step ครับอย่างแรกให้ก้มลง คางแตะอกครับ แต่ห้ามอ้าปากเพื่อให้คางแตะอกนะครับ หรือว่าถ้าแตะอกไม่ได้ให้เอาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก้มลงแค่คอนะครับ ตัวไม่ต้องก้มครับ จากนั้นให้เอามือประสานกัน ไปที่หลังหัว แล้วค่อยๆกด ให้แค่มีความรู้สึกตึงนะครับ ไม่ต้องถึงเจ็บ แค่รู้สึกตึง แล้วมันจะคลายหรือบรรเทาลงนะครับ ทำ 10 ถึง 20 วินาทีครับ 3-5 ครั้งเหมือนเดิมครับ หรือว่าทำจนกว่าอาการปวดคอจะหายนะครับ ถ้าเกิดปวดพยายามทำบ่อยๆนะครับ ปล่อยให้มันเรื้อรังไม่ดีนะ วิธีที่ 4 ครับ ก็คือท่าก้มหน้าเอียงคอนะครับ ท่านี้น่าจะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรค office syndrome หรือว่าชาวเราชาวนักเรียนนะครับ นั่งเล่นเกม เล่นคอม อ่านหนังสือเนี่ยก้มหน้า ก้มตา อยู่เฉยๆ ไม่ขยับร่างกาย ไม่ยืดคอ จะทำให้ปวดช่วงนี้ครับ กับตรงนี้ บ่า ก็ต้องมาทำอย่างนี้ มันก็ไม่หายนะครับ ให้เพื่อนมานวด เพื่อนก็ไม่รู้จุด มาทำเองดีกว่า มีอยู่ 4 ขั้นตอน 4 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรก ให้เราลู่ไหล่ลง ทำข้างนี้ครับ ลู่ไหล่ขวาลง ขั้นตอนที่ 2 ให้เอาหัวเอียง เหมือนครั้งแรกที่ทำเลยครับ เหมือนท่าแรกเลย แต่ครั้งนี้จะเพิ่มเข้ามาในการหันขวา นี่เป็นขั้นตอนที่ 3 ก้มหน้าลง จะเริ่มรู้สึกตึงช่วงบ่า ถึงก้านคอ จับดูก็รู้ครับว่าตึง ไม่ใช่หน้านะครับ ไหล่ ถ้ายังตึงไม่พอนะก็ใช้มือกดไป ค่อยๆกดเบาๆ อย่าทำแรงครับ แรงแล้วมันเจ็บแล้วมันอักเสบ ทำทั้งหมด 15-20 วินาทีนะครับ 3-5 ครั้ง หรือว่าทำจนกว่าไหล่แล้วก็บ่าของเราจะหายปวดนะครับ ครับ วิธีทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมา ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ก้านคอ บ่า หนังคอ ทั้งหมดนี้เป็นการแก้ office syndrome ทั้งนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะแก้ได้เสมอไป มันจะอยู่ เขาเรียกแบบเป็นการบรรเทามากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นอาการเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของพวกคุณเอง การใช้ชีวิตในแต่ละวันที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้ออกไปไหน อยู่บ้านเล่นจอเล่นโทรศัพท์ เล่นคอม นั่งอยู่เฉย อย่าพยายามนั่งเฉยๆนานครับ ลุกออกไปออกกำลังกาย หรือว่านั่งเฉยแล้วก็ลุกออกมาบิดซ้ายบิดขวา นั่งหลังให้ตรง แค่นี้ก็จะไม่ทำให้เป็นโรค office syndrome ได้แล้วครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ